พี blender, ่น้องเห็นบ่ขององุ่ออกพี่น้องเ้ยอลังการหอยอนี้กระจาเอิดว่ะอันนี้เป็นหอยธรรมชาติเนอะพี่น้องพี่โอ้ตุกเต็มหูอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจกมาพี่น้องเบิ่งบนพี่โอ้ทุกพี่พี่อู้ตุ๊จกไปลึกแหงื่อหลบ่ไห กาบสบายดีเลยกับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิร์ตสุขสุขค้นพี่น้องเลยบอกว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางพังลาวนอนหรือว่าพ่อแม่พี่น้องทางพังไทยเนาะและก็พ่อแม่พี่น้องเนาะที่อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเลยเมื่อกี้มาพบมาพ่อกันกับซ่องยูทูบเบาบันอีกคือเก่าพี่น้องเลยมื่อกี้เนาะพี่น้องเบาบันกะอยู่ทงให้ทงนาเด้อมื่อนี้เนาะสีผ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหอยพี่น้องหอยหอยหอยจูบพี่น้อง หอยจูบมันขึ้นมาได้อ่าปากระบายน้ำเนาะอยู่ในแหนาพี่น้องอุ้ยหลายแหงพี่น้องเลยเดี๋ยวช่พี่น้องเบิ่งเลยเนาะมาเบิ่งมาชมไปทํากันพี่น้องเลยนี่ผ้ได้บ่กเคยเห็นก็ขามาเบิ่งมาชมได้พี่น้องเลยหอยจูบพี่น้องบอได้ยากไปเก็บพี่น้องเลยนี่มันขึ้นมาได้บอนะปากระบายน้ำนี่นี่พี่น้องเลยคือหอยจูบเอ้ยพอดีว่าน้องพี่น้องเมื่อนี้บ่าบานมาใส่บังกุ้งพี่น้องมาใส่บังกุ้งเลยก็ ว่าสิไปหาเก็บกระปูเนาะพอดีอ่ะมาเห็นมากห้อยจูบพี่น้องมันขึ้นมาในบ่อนปากระบายน้ำเนาะในบ่อนข้าเจ้าอ่ะเปล่งน้ำออกจากพ้นาเนาะขึ้นมาโู้หลายแห้งพี่น้องไอ้นี่เ๋ยวสา้เาาบิ่งทงยางส่วนเขาเก็บแล้วนี่นี่พี่น้องอันนี้ก็โตที่เขาเก็บแล้วนี่หลายเติอพี่น้องโตที่เขาเก็บแล้วก็ได้นี่พี่น้อง เที่ยวเห็นอยู่นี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 ่เที่ยวเห็นอยู่นี่คือโตเที่ยวอยังบททันได้เก็บพี่น้องเลยนี่อเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งกวดเบิ่งนี่นี่กองนุ่งงพี่น้องเลยพูน่ะโอ้ทุกอย่จะโหเมีเบิ่งน้ำกันพี่น้องหอยจุกอันนี้โบแมนว่าเบาบันน้ำากองไห้ได้พี่น้องเลยโบแมนว่าเบาบันน้ำาเทเทลงไววเน่นี่เนาะอันนี้ห้อยมันขึ้นมาเองพี่น้องเลยห้อยมัน ึ้นมาจากอนองเนาะห้อยมันขึ้นมาจากนองด้วยว่าขึ้นมาจากไหานาน,น้องนี่กระปูกม็มีนี่เก็บกระปูซะก่อนนี่โอ่พี่น้องเห็นบ่ขององุ่นออกพี่น้องเลยอาลังการหอยอานนี้กระจาเอิญมาอันนี้เป็นหอยธรรมชาติเ้อพี่น้องบอแม่นว่าบ่าบันเอามาปล่อยไว้เพื่อถ่ายคลิปได้นี่เนาะอันนี้เป็นหอยเห่ว่ามันขึ้นมาเองพี่น้องเลยนี่นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่มันขึ้นมานี่นี่เฮ้ยนี่พี่พี่น้องพี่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 อันนี้มันน่าชิขึ้นมาตั้งแต่อ่าน้องบึงเนาอเนาะน้องบึงบ่อนที่อ่าคอยมาใส่บางกุ้งอะไรพี่น้องเลยเดี๋ยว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 เปิดบึงนี่ซะก่อนพี่น้องในนี่ก็จะกุ้งงวงกุ้งกระเจ้านี่นี่ในปุ่นนี่โว้ย อ๋อกี่ต้อมอมวกก้อนอ๋กิต่ตมอมวกก้อนพี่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 โอ้อันนี้หาหอยได้พี่น้องบ่เม Next, ป็นหาปลาได้เนี่เลยอันนี้คือการาหาหอยของเฮาพี่โอ้ตุเต็มหูอาหย่าเดี๋ยวจกมาพี่น้องเบิ่งบาดพี่โอ้ตุพี่พี่อู้ตุ๊กจกไปเลึกแหี้หลายบาดเลย พี่กดออกมานีแต่หอยลวนอือโอ้นี่เห็นบ่อพี่น้องหอยจุกโอ้จุกถูจุกไปทางดุมเพงหลาบานนี่อันนี้คือหอยจุบหอยจุบลวนพี่โอ้ยไหลลงไปสุดต่อนี่ โอ้โหพี่น้องเอ้าเกือบรุดเพราะเกือบบาดนี่เกือบเออจนขาดยักสาบได้การเอาหอยของเขานี่โอ,อ,พอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องมาเบ่งน้ำกันพี่น้องนี่โอ้อยหหอยเซอรี่อันนี้เนาะคุณเนาะ อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าอลังการหอยหอยธรรมชาติหอยขึ้นมาจากหนองออนี่บอดอยากไปเก็บพี่น้องเลยใส่ทงยางใส่ทงยางบาเนี่ทงยางเขาเกียมมาใส่หอยนี่โอ้ยโอยโอยโ้เหี้ย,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 ยบเลยมือเดียวไม่ค่อยถนัดประไดพี่น้องเลยจับมือดิ มือเดียวเนาะมือนี้ได้อาหารดีแล้วพี่น้องเอ้ยได้ทั้งกุ้งมือนี้ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลาได้ทั้งกระปูกเหมือนโอ้ยขบพี่น้องเอ้ยอาหารบาทเฮาคุณน่ะวดัดหอยจูบหอยจูบอันนี้แหละคืออลังการหอยจูบ Ôi. Tiếp nhạc nó no, nó. No. Mm. ลายเป็นอำนาเบอร์ะบาทนี่ขักลายพี่น้องขักลายมือเนี่ยลายแหงเลยพอดีเต็มทุกอย่างหูพี่น้องเลยขกัขกขกัขกขักพี่น้องมังหอยจูบ หอยจูพี่น้องเลยคนไทยก็เจ้าเอิ้นะหอยอยางว่าหอยหอยขมคนไทยก็เจ้าเอินหอยขมพี่น้องแต่ว่าคนลาวเอินหอยจูกวดเอากวดเอาคุณนะเต็มทุกอย่างฮู้อาเนี่ย โอ้พี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้องโอ้โหทุงยางโหหนึ่งพี่น้องเลยอคักลีพี่น้องเลยแต่เกิดมาบาบันกะฮิเคยเห็นพี่น้องข้างแรกเลยนี่เห็นห้อยไหลขนาะนี้เนาะห้อยขึ้นมาในอ่ะบอดระบายนาออาห,หน้ามาจากไหนาโคตรหลพี่น้องเลยข้างแรกในชีวิตนี่ก็ได้อ้าวเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปบ้าน